พ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกงพ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกง พ่อไม่คอร์รัปชัน แม่ไม่คอร์รัปชันญาติก็ทำกินกันด้วยปัญญาของตัวเองไม่เอาไม้ไปกดไม่เอายศไปเดินยืดเบ่งรีดจนเงินเต็มเข่งไม่อยากรวยด้วยเรื่องโกง พ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกงพ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกง พ่อก็ภูมิใจด้วยแม่ก็ภูมิใจด้วยญาติก็ภูมิใจด้วยถึงไม่รวยก็อิ่มบุญไม่โกงมิตรโกงญาติไม่โกงชาติที่มีพระคุณ ไม่มีไฟคุกรุ่นกระตุ้นใจให้ไฟโกง พ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกงพ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกง พ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกงพ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกง พ่อก็ภูมิใจด้วยแม่ก็ภูมิใจด้วยญาติก็ภูมิใจด้วยถึงไม่รวยก็อิ่มบุญ ไม่โกงมิตรโกงญาติไม่โกงชาติที่มีพระคุณไม่มีไฟคุกรุ่นกระตุ้นใจให้ไฟโกง พ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกงพ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกงพ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกงพ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่ โกงญาติไม่โกง
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดต่อไปขอเชิญรับฟังการถ่ายทอดเสียงรายการปปช.จังหวัดขจัดโกงโดยรับสัญญาณเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียงปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสมาคมสื่อช่อสะอาดพร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียงทั่วภูมิภาค 421 สถานีร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเข้าสู่รายการปปช.จังหวัดขจัดโกงดำเนินรายการโดยนางสาวสิรินธรชุมวรถายีและนางสาวพุษราพรทิมวงศ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการปปช.จังหวัดขจัดโกงทางเครือข่ายวิทยุสื่อช่อสะอาดครอบคลุม 421 สถานีและทางระบบอินเทอร์เน็ตนะคะครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะรายการของเราออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.กับข่าวสารความรู้ความเคลื่อนไหวและภารกิจในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดซึ่งก็ต้องบอกว่ามีวัตถุประสงค์หลักเลยนั่นก็คือเพื่อส่งเสริมค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดมีในสังคมไทยนั่นเองค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันสิรินธรชุมวรถายีและต้องบอกว่าวันนี้เรามีดีเจน้องใหม่มาแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักกันด้วยนะคะซึ่งต่อไปน้องก็จะมาร่วมดำเนินรายการปปช.จังหวัดขจัดโกงร่วมกับดิฉันแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันไปกับผู้จัดรายการหลัก4ท่านด้วยกันนะคะซึ่งรายการของเราก็ออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ผ่านสถานีวิทยุในเครือสมาคมสื่อช่อสะอาดนั่นเองค่ะแม้ดิฉันก็เกริ่นมาซะยาวเลยนะคะท่านผู้ฟังก็คงจะใจจดใจจ่อแล้วล่ะอยากจะฟังเสียงหวานๆของน้องดีเจน้องใหม่กันก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับน้องเก๋สุพรรณีแก้วทิพย์นะคะก่อนอื่นต้องให้น้องเก๋แนะนำตัวเองสักนิดนึงแล้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสิรินธรนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุพรรณีแก้วทิพย์หรือว่าน้องเก๋ค่ะ
ค่ะทราบว่าน้องเก๋เป็นคนเชียงใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อู้กำเมืองได้ก่อเจ้า
ได้เจ้า
แหมดิฉันก็อู้ไปด้วยเนาะอู้บ่จ้างใช่ไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะก็ทักทายกันนะคะอีกหน่อยน้องเก๋ก็จะมาร่วมดำเนินรายการกับดิฉันเป็นประจำนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ฟังคะก็มาเข้าเรื่องราวของเรากันต่อเลยดีกว่าค่ะจะเห็นได้ว่าในหลายๆครั้งเนี่ยรายการของเราก็ได้เรียนคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะว่าบทบาทภารกิจหน้าที่ของสำนักงานปปช.ของเรานะคะก็ประกอบไปด้วยการดำเนินงาน3ด้านหลักด้วยกันค่ะอันได้แก่ด้านการปราบปรามการทุจริตการป้องกันการทุจริตแล้วก็อีกหนึ่งด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการตรวจสอบทรัพย์สินนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้รายการปปช.จังหวัดขจัดโกงของเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวบทบาทภารกิจด้านการตรวจสอบทรัพย์สินนั่นเองค่ะ
คุณสิรินธรคะถ้าพูดถึงเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยก็ต้องขออธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจสักนิดหนึ่งก่อนนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นเนี่ยมีหน้าที่สำคัญประการหนึ่งก็คือการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและก็หนี้สินค่ะซึ่งตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542เนี่ยได้กำหนดไว้ว่า
ค่ะ
ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินก่อนเข้ารับตำแหน่งวันพ้นจากตำแหน่งและก็วันพ้นจากตำแหน่งมาแล้วเป็นระยะเวลา1ปี
ค่ะ
ซึ่งถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายซึ่งอย่างที่เราได้เห็นแล้วก็ได้ยินกันมาหลายๆคดีนั่นแหละค่ะคุณสิรินธร
ค่ะต้องบอกว่าวันนี้รายการปปช.จังหวัดขจัดโกงนะคะได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดมุกดาหารท่านจงกลณีกมลวิเศษกุลนะคะท่านจะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับหน้าที่แล้วก็ภารกิจของสำนักงานปปช.ด้านการตรวจสอบทรัพย์สินนะคะที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดมุกดาหารนะคะในประเด็นความสำคัญของการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะรายละเอียดจะเป็นเช่นไรนั้นเรามาฟังจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดมุกดาหารคุณจงกลณีกมลวิเศษกุลกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะผอ.คะ
สวัสดีค่ะคุณสิริธรสวัสดีคุณสุพรรณีด้วยนะคะและก็ขอสวัสดีท่านผู้รับฟังรายการทุกท่านด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยต้องขอให้ท่านผอ.ช่วยแนะนำตัวกับท่านผู้ฟังรายการสักนิดนึงก่อนค่ะ
ค่ะดิฉันจงกลณีกมลวิเศษคุณนะคะผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ค่ะ ค่ะก็มาเข้าที่ข้อคำถามของเราเลยดีกว่านะคะเชื่อได้ว่าหลายๆท่านเนี่ยท่านผู้ฟังต้องสนใจแน่นอนเพราะต้องบอกว่าต้องเรียนท่านผอ.ด้วยนะคะว่าเรื่องของการตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยแทบจะไม่ได้มาออกในรายการของเราเลยนะคะตั้งแต่เราจัดรายการมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้อยากจะให้ท่านผอ.เนี่ยช่วยไขข้อข้องใจให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกันด้วยค่ะ ก็ในเรื่องของการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินนะคะต้องเรียนถามผอ.แล้วค่ะว่ามีความสำคัญอย่างไรแล้วก็เกี่ยวข้องกับการทุจริตอย่างไรคะซึ่งกฎหมายเนี่ยถึงได้กำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินนะคะทั้งในวันเข้ารับตำแหน่งวันพ้นจากตำแหน่งแล้วก็รวมถึงพ้นจากตำแหน่งมาแล้วเป็นระยะเวลา1ปีด้วยต้องบอกว่าทำไมต้องยื่นทั้งทรัพย์สินหนี้สินแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องคะท่านผอ.คะ
ค่ะโดยวัตถุประสงค์ของการ แสดงบัญชีทรัพย์สินนะคะก็จะมีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่5ประการนะคะก็คือเป็นการสร้างความโปร่งใสให้กับระบบการเมืองและระบบราชการนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันการทุจริตและก็คัดกรองบุคคลเมื่อเข้าสู่ตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของ ในด้านการปราบปรามการทุจริตก็คือในเรื่องของการยื่นทรัพย์สินเนี่ยเป็นเรื่องของมาตรการเสริมในด้านการปราบปรามการทุจริตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การประกาศเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสสและสวเนี่ยก็เพื่อเป็นกลไกให้ทางสาธารณชนได้ช่วยกันเข้ามาในการตรวจสอบ ค่ะมีส่วนร่วมในการตรวจสอบนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือเพื่อเป็นการป้องกันการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและก็ประโยชน์ส่วนรวมด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะท่านผอ.คะตรงนี้
ค่ะ
ต้องมันจะมีในส่วนของพ้นจากตำแหน่งมาแล้วด้วยใช่ไหมคะท่านผอ.คะ
ใช่ค่ะในกรณีของการยื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ยนะคะที่ต้องยื่น ทั้งทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ยก็เพื่อตรวจสอบว่ากรณีเข้ารับตำแหน่งเนี่ยคุณมีทรัพย์สินมากกว่าหรือน้อยกว่าหนี้สินนะคะและเมื่อพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบว่ามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดนะคะผิดปกติหรือไม่แล้วก็มีหนี้สินเนี่ยลดลงผิดปกติหรือเปล่ากรณีที่มีหนี้สินลดลงผิดปกติเนี่ยหมายความว่าสมมติว่าเรามีหนี้สินสมมติว่ามีหนี้สินอยู่2ล้านบาทนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พอเราเข้ารับตำแหน่งแล้วก็ทำงานไปสักระยะหนึ่ง ปรากฏว่าหนี้สิน2ล้านบาทเนี่ยหายไปเลยนะคะนั่นแปลว่าทรัพย์สินหนี้สินลดลงก็เท่ากับทรัพย์สินเพิ่มขึ้นนะคะ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าชี้แจงไม่ได้ก็จะมีปัญหาค่ะ
อ๋อค่ะก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ยค่ะท่านผอต้องมีวิธีดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะวิธีการ แสดงทรัพย์สินหนี้สินอย่างไรถึงจะถูกต้องนะคะก็คือต้องแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินทั้งของตนเองของคู่สมรสและบุตรที่
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ
อืมค่ะ
ทรัพย์สินที่และหนี้สินที่ต้องแสดงเนี่ยก็ต้องรวมทั้งทรัพย์สินและหนี้สินในต่างประเทศด้วยแล้วก็ทรัพย์สินที่มอบหมายให้อยู่ในความครอบครองหรือดูแลของบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
การแสดง
ค่ะ
รายการทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ยต้องแสดงตามที่มีอยู่จริงณวันที่เข้ารับตำแหน่งพ้นจากตำแหน่งแล้วก็วัน ครบ1ปีนับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งแล้วแต่กรณีนะคะ แล้วก็การแสดงทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ยต้องใช้แบบบัญชีที่คณะกรรมการปปช.ประกาศกำหนดไว้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
รวมถึงต้องแสดงต้องแนบสำเนาเอกสารประกอบรายการทรัพย์สินและหนี้สินที่แสดงเพื่อพิสูจน์ความมีอยู่จริง
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะต้องแนบสำเนาแบบแสดงรายการทรัพย์สินขอโทษค่ะต้องแนบสำเนาแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในรอบปีภาษีที่ผ่านมาก็คือภงด90หรือ91ทั้งของผู้ยื่นของคู่สมรสและก็บุตรถ้ามีนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องลงลายมือชื่อรับรองความถูกต้องกำกับไว้ในบัญชีทุกหน้านะคะรวมถึงในสำเนาหลักฐานที่ยื่นไว้เนี่ยทุกหน้าทุกแห่งเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องจัดทำรายละเอียดของเอกสารประกอบบัญชีที่ยื่นด้วยค่ะ
ค่ะ อืมซึ่งขั้นตอนในการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ยเราก็สามารถดูได้จากเว็บไซต์ได้ด้วยใช่ไหมคะท่านผอ
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะค่ะก็คือเว็บไซต์ของสำนักงานปปชที่
ปปชค่ะ www.nacc ค่ะ
www
.go.th นะคะ
ค่ะ
ค่ะท่านผอคะแล้วผู้ที่มีหน้าที่ยื่นรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะคะประกอบไปด้วยบุคคลกลุ่มใดบ้างคะแล้วก็ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยครอบคลุมถึงกลุ่มใดบ้างคะผอคะ
ค่ะก็จะมีตำแหน่งที่ต้องยื่นนะคะก็คือตำแหน่งที่กฎหมายกำหนดไว้แล้วนะคะเช่นในส่วนของ จะมีทั้งมีสองกลุ่มนะคะคือตำแหน่งที่กฎหมายกำหนดกับตำแหน่งที่คณะกรรมการปปช.กำหนดนะคะใน
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่ ตามกฎหมายกำหนดก็เช่น เจ้าที่อื่นของรัฐนะคะได้แก่ประธานศาลฎีการองประธานศาลฎีกาผู้พิพากษาในศาลฎีกานะคะอันนี้
ค่ะ
แล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเป็นต้นนะคะ
อืมค่ะ
ในส่วนที่ ผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีตามที่กฎหมายบัญญัติอีกกลุ่มนึงก็คือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี
ค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาเป็นต้นนะคะ ในส่วนผู้เป็นที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินที่คณะกรรมการปปช.กำหนดก็ได้แก่ผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
นะคะ
อืมค่ะ
เช่นหรือว่าอย่างเช่นกรุงเทพมหานครก็ได้แก่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นต้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทราบมาว่าในจังหวัดมุกดาหารนะคะท่านผอ.ก็มีการลงโทษผู้ที่จงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินด้วยนะคะรวมถึงเอกสารก็ไม่ส่งต่อคณะกรรมการปปช.ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นว่าวันนี้ผอ.มีเคสตัวอย่างมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันด้วยอยากให้ท่านผอ.ช่วยเล่าให้ดิฉันคุณสุพรรณีแล้วก็ท่านผู้ฟังได้รับทราบถึงที่มาที่ไปของเคสตัวอย่างนี้นะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะแล้วก็ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดมุกดาหารเนี่ยได้ดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะกรณีนี้เป็นกรณีของคุณกัลยาเมืองโคตรนะคะ
ค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งขามซึ่งเรื่องนี้ได้มีคำพิพากษาไปแล้วนะคะ
อ๋อค่ะสิ้นสุดแล้วนะคะค่ะ
ในเรื่องของการ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้ยื่นบัญชีกรณีเข้ารับตำแหน่งแต่ว่าไม่ได้ยื่นกรณีพ้นจากตำแหน่งและก็กรณีพ้นจากตำแหน่งเมื่อครบ1
อ๋อ
ปีนะคะ
ค่ะ
ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเนี่ยก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยังทางนางกัลยาเมืองโคตรเนี่ย หลายครั้งนะคะทั้งกรณี
ค่ะ
พ้นตำแหน่งแล้วก็พ้นจากตำแหน่งเวลา1 ปีเนี่ยได้มีหนังสือแจ้งไปเนี่ย ทั้งหมด6ครั้งรวมกันนะคะ2กรณี6 ครั้งแต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อจากผู้ยื่นเลยนะคะ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
จากนั้นทางสำนักงานปปช.จังหวัดมุกดาหารเนี่ยก็เลยส่งเรื่องให้กับทางท่านคณะกรรมการปปช.ได้กรุณาพิจารณาแล้วก็ทางคณะกรรมการปปช.เนี่ยได้มีมติเป็นเอกฉันท์เลยนะคะ9เสียงให้เสนอเรื่องให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวินิจฉัยกรณีจงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบต่อคณะกรรมการปปช.ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วบทลงโทษนี่เป็นยังไงบ้างคะท่านผอคะ
ค่ะ ต่อมาทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะได้มีคำวินิจฉัยแล้วนะคะในคดีหมายเลขแดงที่อม
ค่ะ
2/2559 พิพากษาว่านางกัลยาเมืองโคตรหรือสุพรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบต่อคณะกรรมการปปช.ภายในเวลาที่กำหนด
อืม ค่ะ
กรณีพ้นจากตำแหน่งและกรณีพ้นจากตำแหน่งมาแล้วเป็นเวลา1ปีในการดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งขามอำเภอบ้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารค่ะ
ค่ะโอ้โฮ
ก็คือ
ค่ะ
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 นะคะมาตรา 32 และมาตรา 33 เนี่ย
ค่ะ
กำหนดห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือดำรงตำแหน่งใดในพรรคการเมืองเป็นเวลา5ปีค่ะ
โอ้โฮค่ะ
ค่ะนับตั้งแต่วันที่
ก็
คุณกัลยาเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งขามนะคะตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญพ.ศ.
ค่ะ
2542 มาตรา 34 วรรค 2 แล้วก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ.
ค่ะ
2542 มาตรา 119 นะคะ
ค่ะ
โดยการกระทำเป็นความผิดหลายกรรม
โอ้โฮค่ะ
ค่ะหลายกรรมต่างกันนะคะ
อ้อก็ต้องบอกว่าอืม
ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญาค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นเคสตัวอย่างที่ชัดเจนจริงๆนะคะท่านผอคะ
ใช่ค่ะ
อ้อทราบถึงได้ทราบถึงเรื่องของบทลงโทษด้วยอันนี้ถือว่าเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สินนี่เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะคะ
ค่ะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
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 ค่ะสุดท้ายนี้นะคะท่านผอคะก็อยากจะให้ท่านผอเนี่ยได้ฝากถึงผู้ฟังที่เกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวกับการร่วมมือกันในการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตกับทางสำนักงานปปชด้วยนะคะทั้งในสำนักงานปปชส่วนกลางแล้วก็สำนักงานปปชประจำจังหวัดด้วยค่ะว่าสามารถที่จะทำอย่างไรได้บ้างนะคะรวมทั้งฝากไปถึงคุณผู้ฟังที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มีหน้าที่ต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินนะคะให้ตระหนักถึงความสำคัญของการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินค่ะท่านผอเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดมุกดาหารขออนุญาตเรียนนิดนึงว่าทางเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะคะเราก็ได้มีการลงไปพื้นที่เพื่อที่จะไปให้ความรู้นะคะในเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ยกับผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินเพื่อให้เขาตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ว่ามันเป็นหน้าที่ของเขานะในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงถึงความโปร่งใสในเรื่องของการเข้าสู่ตำแหน่งนะคะในเรื่องของการทำงานแล้วก็ ให้เขายึดมั่นในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ความสำคัญเรื่องของการ ยื่นบัญชีให้มากๆก็เมื่อลงไปในพื้นที่เนี่ยมันก็ค่อนข้างได้ผลนะคะมีผู้ยื่นบัญชีเนี่ยเข้ามาพบเรามากขึ้นนะคะมีการติดตามแล้วก็เข้ามาสอบถามเข้ามา
ค่ะ
ยื่นบัญชีมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการให้ความร่วมมือในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะก็อยากจะให้ประชาชนคนไทยนะคะหยุดคิดสักทีว่าการทุจริตนะคะไม่ใช่เรื่องของใครเลยเป็นเรื่องของเราทุกคนนะคะเพราะการทุจริตก็เปรียบเสมือนมะเร็งร้ายที่ทำลายประเทศชาตินะคะอยากให้ทุกคนน่ะอย่าทนต่อการทุจริตนะคะ
ค่ะ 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 โอ้โฮเยี่ยมเลยค่ะท่านผอ.คะเป็นบท
ให้ทุกท่านเนี่ย มีเข้ามามีส่วนร่วมนะคะเห็นตรงไหนที่ไม่ชอบมาพากลดูแล้วน่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้นให้เข้ามาหาเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดก็ตามหรือเข้าไปสำนักงานปปช.ส่วนกลางก็ตามนะคะไปให้ข้อมูลนะคะเพื่อจะได้ร่วมมือกันในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะ
ค่ะ โอ้โฮยอดเยี่ยมเลยนะคะเป็นบทสรุปที่
ค่ะ
ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะท่านผอ.คะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เราก็ได้รับทราบเกี่ยวกับความสำคัญของยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันไปแล้วนะคะต้องบอกว่าวันนี้มีเคสตัวอย่างด้วยนะคะชัดเจนจริงๆค่ะวันนี้นะคะดิฉันสิรินธรชุมวรธายีและคุณสุพรรณีแก้วทิพย์รวมถึงทีมงานรายการปปช.จังหวัดขจัดโกงต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดมุกดาหารท่านผอ.จงกลณีกมลวิเศษกุลเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ท่านให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญกับทางรายการในวันนี้และในโอกาสต่อไปเนี่ยถ้าท่านผอ.มีข่าวสารประชาสัมพันธ์หรือว่าการดำเนินการนะคะจะมาประชาสัมพันธ์เผยแพร่ในรายการเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะท่านผอ.คะ ค่ะ
ค่ะท่านยินดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะและก็ขอบคุณท่านผู้ดำเนินการทั้งสองท่านด้วยนะคะสวัสดี
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตรวจสอบทรัพย์สินนะคะน้องเก๋ท่านผู้ฟังค่ะวันนี้เราก็นำมาฝากกันแล้วนะคะหลายท่านก็คงจะได้รับทราบข้อมูลการเป็นอย่างดีทีเดียว
ใช่ค่ะ
ท้ายนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงใช่ไหมคะน้องเก๋
มีค่ะข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการพิธีมอบรางวัลช่อสะอาดของทางสมาคมสื่อช่อสะอาดก็ได้รับรางวัลด้วยในฐานะองค์กรที่มีผลงานสร้างสรรค์สื่อดีเด่นด้านสนับสนุนและส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตสาขาโฆษณานะคะเรื่องรวมพลังแผ่นดินร่วมต้านคอร์รัปชันตบมือเลยค่ะค่ะ
ชอบ ตบมือค่ะ
ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะก็ต้องบอกว่าพิธีเนี่ยจะมีพิธีมอบรางวัลกันในวันพุธที่7กันยายนใช่ไหมคะน้องเก๋ค่ะกำหนดการเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะมาดูกันนะคะว่ามีกิจกรรมแล้วก็มีกำหนดการอะไรกันบ้างนะคะงานเริ่มตั้งแต่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะคุณสิรินธร
ค่ะ ค่ะ
ก็คือลงทะเบียนก่อนเลยนะคะแล้วก็ชมนิทรรศการผลงานที่ได้รับรางวัลในแต่ละสาขาจากนั้นก็จะเป็นพิธีเปิดนะคะโดยเลขาธิการคณะกรรมการปปชท่านสรรเสริญพลเจียกนะคะเป็นคนกล่าวรายงาน
ค่ะ
แล้วก็ประธานกรรมการปปช พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจกล่าวเปิดงานนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีมอบรางวัลผู้ชนะการประกวดสื่อป้องกันการทุจริต ก็จะมี 3 ระดับค่ะคุณสิรินธรก็มีระดับมัธยมศึกษา
ค่ะ
ระดับอุดมศึกษา แล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะ
ค่ะ
รวมถึงผลงานรางวัลช่อสะอาดประเภทบุคคล องค์กรที่มีผลงานสร้างสรรค์สื่อดีเด่น ด้านสนับสนุนและส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สาขาโฆษณาประจำปี 2559 ค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือของสมาคมเราก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะค่ะใช่ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
แล้วก็ยังมีอะไรอีกคะ ยังมีพิธีอะไรอีกค่ะ
แล้วก็ในเวลาประมาณ 15 นาฬิกาก็จะมีพิธีมอบรางวัลช่อสะอาดนะคะ ก็จะเป็นผลงานรางวัลช่อสะอาดประเภทบุคคล
ค่ะ
องค์กรที่มีผลงานสร้างสรรค์สื่อดีเด่น ด้านสนับสนุนและส่งเสริมการป้องกันการปราบปรามการทุจริต สาขารายการโทรทัศน์ค่ะ ประจำปี 2559 นะคะ
ค่ะ
รวมถึงผลงานรางวัลช่อสะอาดประเภทบุคคล และก็องค์กรที่มีผลงานสร้างสื่อดีเด่น ด้านสนับสนุนและส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สาขาข่าว หรือสารคดีเชิงข่าวประจำปี
ค่ะ
2559 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือผู้ได้รับรางวัลและคณะกรรมการปปช.ร่วมกันถ่ายภาพนะคะ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ค่ะ
หากท่านต้องบอกว่าหากท่านใดนะคะ ว่างแล้วก็สะดวกที่จะมาร่วมงานกับเราก็ขอเรียนเชิญได้นะคะ ก็คือร่วมงานได้ตามวันเวลาข้างต้น ก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะ คุณสิรินธรก็คือในวันที่
ค่ะ
7 นะคะ ตรงกับวันพุธนะคะ 7 กันยายน
ค่ะ
2559 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ที่สำนักงานปปช.ส่วนกลางจังหวัดนนทบุรีนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใครสะดวกใครว่างก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะ วันที่ 7 กันยายน 2559 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการจะเสนอแนะติชมหรือว่าส่งเรื่องราวดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับเรา แล้วก็ท่านผู้ฟังท่านอื่นเนี่ยได้รับทราบกันให้เรามาประชาสัมพันธ์เผยแพร่ในช่วงท้ายรายการก็ได้นะคะ ก็ส่งตรงมาที่รายการปปช.จังหวัดขจัดโกงนะคะ สำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานปปช.เลขที่ 361 ถนนนนทบุรี ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี 11000 นะคะ วงเล็บมุมซองนิดนึงค่ะว่ารายการปปช.จังหวัดขจัดโกงนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว แล้วก็ร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ รายการปปช.จังหวัดขจัดโกง ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ท่านผู้ฟังคะ รายการปปช.จังหวัดขจัดโกงก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจในประเด็นใดมาฝากท่านผู้ฟังนั้น ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของประเด็นการพูดคุยล่วงหน้า หรือจะฟังเทปรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ที่แจ้งไปแล้วข้างต้นนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวสุพรรณีแก้วทิพย์และก็คุณศิรินทร์ชุมวรถายีก็ต้องขอลาผู้ฟังนะคะ แต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเราทั้งสองคนกับภารกิจด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดในรายการปปช.จังหวัดขจัดโกง
ปปชจังหวัดขจัดโกงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการปปช.จังหวัดขจัดโกง ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
นี่คือรางวัลคนสร้างความดี แผ่นดินนี้เพื่อลูกหลานไทย จับมือกันร่วมแรงร่วมใจ ก้าวต่อไป ขจัดคนโกง
หนึ่งใจ คือหนึ่งพลัง หลายล้านใจ ก็หลายพลัง ซื่อสัตย์จริงใจ เพื่อสร้างความหวัง สื่อช่อสะอาดทำเพื่อชาติไทยเรา
รวมพลัง สร้างความดี ต้องยอมพลีด้วยหัวใจ การคอร์รัปชันต้องหมดสิ้นไป เพื่อแผ่นดินไทยให้ได้ร่มเย็น
ให้กำลังใจ เราไม่ทิ้งกัน ต้องฝ่าฟันทุกยากลำเค็ญ
ถึงแม้น้ำตากระเซ็นเพราะพวกเราคือสื่อสร้างสรรค์สังคมไทย นี่คือรางวัลคนสร้างความดี แผ่นดินนี้เพื่อลูกหลานไทย จับมือกันร่วมแรงร่วมใจ ก้าวต่อไปขจัดคนโกง
หนึ่งใจ คือหนึ่งพลัง หลายล้านใจ ก็หลายพลัง ซื่อสัตย์จริงใจ เพื่อสร้างความหวัง สื่อช่อสะอาดทำเพื่อชาติไทยเรา
รวมพลัง สร้างความดี ต้องยอมพลี ด้วยหัวใจ การคอร์รัปชันต้องหมดสิ้นไป เพื่อแผ่นดินไทย ให้ได้ร่มเย็น
ให้กำลังใจ เราไม่ทิ้งกัน ต้องฝ่าฟันทุกยากลำเค็ญ
ถึงแม้น้ำตากระเซ็นเพราะพวกเราคือสื่อสร้างสรรค์สังคมไทย ถึงแม้ น้ำตากระเซ็นเพราะพวกเราคือสื่อสร้างสรรค์สังคมไทย
บ้านจะสะอาดน่าอยู่ ต้องหมั่นกวาดเช็ดถูและช่วยกันดูแล
เมืองไทยจะสะอาดปลอดภัย ปราศจากการทุจริตคิดโกงชาติ คนไทยต้องหมั่นกวาดล้างและช่วยกันเฝ้าระวัง
แผ่นดินไทย สังคมไทย ปลอดภัยจากทุจริต คิดโกงชาติได้ หากคนไทยร่วมมือร่วมใจกันเฝ้าระวัง
รักชาติรักแผ่นดินหยุดโกงกินก่อนสิ้นชาติ
ร่วมเป็นหนึ่งในพลังแผ่นดิน ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเพื่ออนาคตของประเทศไทย
ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมสื่อช่อสะอาด